นี่แหละคือไอเทมที่เหมาะกับหน้าร้อนมากที่สุด
เครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะแบบไฟฟ้าจาก Seagull มาพร้อมพิมพ์ทำน้ำแข็ง
ที่
สาม ชุด ดีไซน์สวยใช้งานง่ายล้างทำความสะอาดก็ง่ายมากกับช่วงหน้าร้อนแบบนี้สุดๆ
ถอด เหมาะ
create ได้หลายเมนูมาก ใช้งานง่ายๆแค่ สาม ขั้นตอน ใส่น้ำแข็งประกอบเครื่องแล้วก็กดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น เมนูแรกวันนี้เราจะทำเป็นบิงซูนมสดมะม่วงมะยงชิด
เป็นเมนูที่เพิ่มความสดชื่นช่วงหน้าร้อนได้ดีมาก แล้วก็ทำง่ายมาก เพิ่มความฉ่ำด้วยซอสมะม่วงโฮมเมดแล้วก็เกล็ดน้ำตาล
ตัวเครื่องมีพิมพ์น้ำแข็งมาให้แต่เราก็สามารถใช้พิมพ์น้ำแข็งที่บ้านที่เรามีอยู่แล้วมาทำได้เหมือนกัน
เครื่องมีทั้งเฉาก๊วยขนมปังข้าวโพดแบบนี้ก็จะต้องเป็นเมนูน้ำแข็งใสเครื่องแน่น
ความจึ้งของเครื่องก็คือสามารถปรับน้ำแข็งได้ทั้งละเอียดและหยาบสรรได้หลายเมนูทั้งบิงซูน้ำแข็งใส
รัง หวานเย็นแล้วก็เต้าทึง
ราดน้ำแดงให้ทั่วทุกอนูของน้ำแข็งแล้วก็เพิ่มเครื่องแน่นๆจุกๆเคยมีใครซื้อน้ำแข็งใสแล้วขอนมข้นหวานเยอะๆไหมคะ
ตอนเด็ก
ทำเองเลยค่ะ เยอะแน่นอน
และนี่คือน้ำแข็งใสที่ถูกต้องน้ำแข็งดีนมข้นหวานเยิ้มๆ
ต่อกันอีกแล้วกับเมนูบิงซูชาไทยเฉาก๊วย
ฝอยทอง
เครื่องเขาก็ใช้งานง่ายเกิน แค่กดแล้วก็หมุนถ้วยแค่นี้
ใช้เวลาแป๊บเดียว
เราก็จะได้บิงซูชาไทยที่น่ากินแบบนี้จริงๆ
เอา
ถ้าไม่หกก็ไม่ใช่เราเนาะมาจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
เอา
โอ้โห ดูสิ ดูละมุนน่าทานมากใครที่อยากเปลี่ยนน้ำแข็งใสธรรมดาให้เป็นบิงซูเกล็ดหิมะได้ง่ายๆที่บ้านจะลอง
ใคร หรืออยาก
create เมนูอื่นๆ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ตอนนี้เขามีจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย